ตอนนี้อยู่ที่ชินเซ็นมาร์เก็ตแล้วนะครับ รอเวลาแป๊บหนึ่งนะเปิด 5 โมงเย็นนะช่วงบ่ายเขาพักจากบ่าย 2ปิดจนถึงประมาณ 5 โมงเย็นเปิดอีกทีหนึ่งนะฮะก็มาได้ถูกเวลามากนะ ก็ต้องรอนิดนึงนะจ๊ะ เรียบร้อยฮะเราสั่งหอยงวงช้างกับปูทาราบะเรียบร้อย หน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองชิมซุปก่อนนะ ว่าซุปหอยรสชาติเป็นไง อร่อยอร่อยที่ต้องมาลองดูเนื้อหอยว่าคือประเด็นที่มาลองกินเพราะว่าอยากรู้ว่า คือเราจะหาความสดเหมือนที่ญี่ปุ่นยากใช่ป่ะ เราจะต้องมาลองดูว่าเอ๊ะที่นี่มันสดเหมือนไปกินที่ญี่ปุ่นหรือเปล่าเพราะว่าเขาเอาเป็นๆมาเลยนะจากในบอกข้างหลัง ตอนนี้ตับปลา เป็นของทานเล่น ออเดิร์ฟของญี่ปุ่นเป็นฟัวกราแห่งท้องทะเลนะเราต้องลองดูว่าเราจะกินได้ไหมฟัวกราแห่งท้องทะเลกินกับน้ำจิ้มพอนสึน่าจะตัวนี้เนาะ โอเคฮะใช้ได้ครับสำหรับคนที่ชอบฟัวกรานะ น่าจะชอบเมนูนี้นะตับปลา มาที่อันไหนบ้างพระเอกของเราวันนี้ อุนิไข่หอยเม่นนะฮะ จานนี้เท่าไหร่นะ 2,100 บาทนะฮะ คือที่ไปกินที่โอตารุมาเนี่ยอร่อยที่สุดแล้วนะกลับมากินที่ไทยเนี่ยมันก็จะมีความคาวความแบบไม่ค่อยสด ก็เลยจะลองดูว่าที่เนี่ยเหมือนไหมใกล้เคียงไหมนะ เอาเป็นว่าถ้าโอตารุ100เต็ม100ใช่ไหมอันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 95% อ่ะเลยอ่ะถือว่าไม่มีกลิ่นนะโอเคมาก อันนี้หอยงวงช้างซาซิมินะ สดๆมาว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราใส่ วาซาบิเข้าไปในนี้นิดนึง กลิ่นลักษณะเฉพาะตัวของหอยนิดนึงนะ ไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ซาซิมิไม่ค่อยโดน ผัดหมูผัดเนยบ้าง ทำหอยงวงช้างถ้าเป็นไม่ได้ทานเนยอร่อยกว่านะ เด็ดแล้วเขาคือให้ นุ่มๆเด้งๆนะ นุ่มอ่ะ เป็นสปีชีส์ผสมระหว่างเห็ดกับปลาหมึก อร่อยไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะสุดยอดเด้ง ต้องลองต้องลอง ไฮไลท์มาแล้วครับ แต่ไม่ใช่ทาราบะนะทาราบะหมดนี้เป็นอาบุระนะดูอาบุระใหญ่โตขนาดนี้นะ เดี๋ยวขอเลือกกินตรงนี้ก่อนนะมันน่าจะกินได้เราจะต้องหักมันก่อนนะ หักมันก่อนอย่างนี้นะ ใกล้เคียงกับปูยักษ์เหมือนกินปูยักษ์ที่โอซาก้า เหมือนเลย เยี่ยมมาก สุดยอดครับต้องมาโดนนะ ค่าเสียหายทั้งหมดตามนี้นะฮะ ใครอยากมาลองก็ต้องมาลองนะฮะถือว่าสดอยู่นะฮะแล้วก็ได้กินแบบว่าเหมือนกับขึ้นมาจากทะเลเลยนะเป็นๆเลย แต่มื้อนี้เราก็ยังกินฟรีอยู่นะฮะตอนนี้พอร์ตเราบวกอยู่ประมาณ1,000 เหรียญนะฮะ ก็ประมาณ30,000 กว่าบาทนะฮะถ้าเทียบกับค่าอาหารก็ยังเหลือเงินนะฮะสำหรับคนที่สนใจเรื่องเทรดนะฮะก็สามารถติดต่อเข้าไปได้ที่ไลน์แอด Tithivat นะฮะก็จะมีกลุ่มที่เราเทรดด้วยกันทุกวันนะฮะมีสัญญาณเทรดนะฮะซึ่งคุณก็สามารถจะไปเทรดทำกำไรจากที่ไหนก็ได้นะฮะผ่านบนมือถือแบบนี้นะครับแล้วก็ทำให้ cash flow คุณเติบโตได้ดีเลยทีเดียวนะ